สวัสดีครับ ผมนุจาก ocstation.com นะครับ วันนี้ผมมี motherboard ASRock Q1900-itx จะมาทำโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้จุดเด่นสำหรับผมอยู่ที่ว่าเป็น Celeron Quad Core J1900 ที่ถือว่าประหยัดไฟ <coughs> มากนะครับ แล้วก็มี SATA 4 พอร์ตนะครับ ซึ่งผมจะเอามาทำ NAS นะครับ โดยปกตินะครับ ถ้ายี่ห้ออื่นตัว J1900 ก็มักจะมี SATA แค่ 2 พอร์ต และในรุ่นอื่นของ ASRock นะครับ ที่ใช้ CPU ตัวเนี้ย ก็มี SATA แค่ 2 พอร์ตนะครับ จุดเด่นสำหรับโปรเจกต์ของผมที่ผมมองคือตัวนี้เลยนะครับ แต่จริงๆเขาก็มีข้อดีอย่างอื่นอีกนะครับ ก็คือมี PCIe mini PCIe นะครับสำหรับใส่พวกการ์ด wireless อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้โปรเจกต์ที่ผมจะทำก็คือ <coughs> จะเอามาลง OS ของ Synology นะครับ โดยที่ก่อนอื่นนะครับ จะต้องไปที่เว็บ xpenology.com นะครับ แล้วก็โหลดตัว xpeonoboot ขึ้นมา xpeonoboot นี่จะทำหน้าที่หลอก OS ของ Synology ว่าฮาร์ดแวร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นฮาร์ดแวร์ Synology นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู step by step ง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราลองมาดูนะครับว่าพอเราทำเสร็จตัวนี้จะมีคุณสมบัติเทียบเท่ารุ่น DS 3615XS นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถใส่การ์ดพวกนี้ได้เองนะครับ การ์ด 10 กิก ซึ่งตัวนี้ <coughs> ขอโทษนะครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 110,000 กว่าบาทเลยนะครับ ตรงนี้คือเขาใช้ CPU i3 โอเค ไม่ใช่สำหรับเราแน่นอน เราลองมาดูนะครับ 4B Quad Core Atom จริงๆของเรานะครับ จะเทียบได้กับรุ่นนี้ครับ 24,000 กว่าบาท แต่ว่าเราจะลงทุนทั้งหมด ไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีแรมแค่2 จิกนะครับ ของเราจะมีแรมถึง4 กิก 8 กิกก็แล้วแต่นะครับ โอเค งั้นเรามาดูเลยดีกว่าว่าทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนที่ 1 หลังจากที่ดาวน์โหลด link ที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม Win32 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เลือก Image File Image ตัวนี้เป็น Image ของ Bootloader นะครับ แล้วก็เขียนไปเลยปึ๊บ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะเอาไปใส่ในตัวเมนบอร์ดของเรานะครับ บูตผ่านแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องของผมตอนนี้จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ 3 ลูกนะครับ ก็จะกินไฟอยู่ประมาณ 27 วัตต์นะครับ จะเห็นว่าประมาณ 27 วัตต์ตลอดมีพีคบ้าง 40 กว่าวัตต์ ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณโหลดโปรแกรมที่ชื่อ Synology Assistant ขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็ทำการ Search กด Search เขาก็จะบอกว่าโอเค เป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ มี Serial Number มีทุกอย่างให้เรียบร้อย ขึ้นหน้า Setup ตรงนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้ Synology จะรู้เลยว่า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แน่นอน พอเราเลือกตรงนี้เราเลือก Manual Install นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ผมต้องโหลดไฟล์ที่ชื่อ DSM 5.1 โอ้วันนี้เป็น 5.2 แล้วนะครับ โหลดเวอร์ชันให้ตรงกับของเรานะครับ เป็น patch file แล้วก็เลือก install ไปเลยนะครับ ในที่นี้จะเห็นว่าตอนนี้ผมใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไป 3 ลูกนะครับ เขาบอกว่าโอเคฮาร์ดดิสก์คุณข้อมูลจะหาย โอเค เสร็จแล้วเราก็รอไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ สักพักหนึ่งเราก็จะมี NAS ของเราเอง ที่เทียบเท่าได้กับ Synology นะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ Flash Drive xpenology ลงไปนะครับ เราทำการ boot นะครับ ก็จะมีหน้าจอขึ้นประมาณนี้นะครับ ว่าโอเค โอเค โอเค ทุกอย่างนะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Synology Assistant ในการทำ